บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
เรื่องโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ นะครับซึ่งโครงการการลงทะเบียนนะครับแล้วก็การตรวจสอบสิทธิ์สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่คาดว่าจะมีขึ้นในต้นเดือนมกราคม ปี 2569 ที่จะถึงนี้เนี่ยเป็น แนวทางที่จะมีการทบทวนสิทธิ์บัตรผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นะครับเนื่องจากว่าไม่มีการทบทวนสิทธิ์มาเป็นระยะเวลา3ปีแล้วครับ นะครับและในการอุดหนุนเนี่ยไม่สามารถช่วยเกษตรกรได้โดยตรงอย่างเช่นไปประกันราคาข้าวไปรับจำนำข้าวเนี่ยไม่สามารถทำได้แล้วเป็นเก็บก็เฟสเก็บตกกับเฟส2นี่คือเฟสเดียวกันครับ สวัสดีครับท่านผู้รับชมทางบ้าน และ ผู้รับฟังทางวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการแถลง ผลการประชุมครม.นะครับครั้งที่ 11 ประจำปี 2568 นะครับ ในวันอังคารที่ 9 ธันวาคม 2568 นะครับซึ่ง มีสาระที่น่าสนใจอยู่หลายเรื่องนะครับ เรื่องแรกนะครับก็คือเป็นข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูล นะครับซึ่งวันนี้ ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ แจ้งให้ที่ประชุมครม.ทราบถึงเรื่องของการแถลงการที่ท่านนายกมีต่อพี่น้องประชาชนเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ได้แจ้งให้ที่ประชุมทราบว่าที่ประชุมสมช.ได้มีมติยืนยันว่ารัฐบาลจะดำเนินการตามมติสมช.คือจะปฏิบัติการทางทหารในทุกกรณี ตามเงื่อนไขของสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และให้มีการปฏิบัติการทางทหารในเรื่องอื่นตามความจำเป็น นะครับและในการนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มอบหมาย นะครับให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลพี่น้องประชาชนที่ต้องอพยพไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวให้ดีที่สุด นะครับ ทั้งเรื่องความเป็นอยู่ความปลอดภัยอาหารน้ำดื่มบริการทางการแพทย์ แล้วก็ได้ยกตัวอย่างนะครับวันนี้มี คณะรัฐมนตรีบางท่านได้อยู่ในพื้นที่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นท่าน ชัยชนกชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดี ท่านศักดานะครับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่าน พลโทอดุลนะครับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ก็ได้อยู่ในพื้นที่นะครับเพื่อตรวจสอบความเรียบร้อยแล้วนะครับ และขอฝากให้กระทรวงมหาดไทยและปภ.เตรียมการเรื่อง งบประมาณในการช่วยเหลือเยียวยาประชาชน ที่ต้องอพยพจากที่อยู่อาศัยตามหลักเกณฑ์เดิม เพื่อให้มีความพร้อมและสามารถโอนเงินได้อย่าให้เกิดความล่าช้าเหมือนในการโอนรอบที่ผ่านมานะครับ ประการที่3นะครับให้กระทรวงกลาโหม และกระทรวงการต่างประเทศ เป็นผู้สื่อสารข้อมูลหลักนะครับในประเด็นที่เกี่ยวกับสถานการณ์ดังกล่าวเพื่อให้ข้อมูลมีความถูกต้องชัดเจนและเป็นไปในทิศทางเดียวกัน นอกจากนั้นนะครับท่านนายกก็ยังได้มีข้อสั่งการเรื่องการจ่ายเงินเยียวยา ให้ผู้ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้ นะครับเนื่องจากท่านนายกได้รับทราบมา ว่ามีประชาชนที่มาลงทะเบียนในระบบออนไลน์ ยังไม่ได้รับความสะดวกในการโอนเงินเนื่องจากว่าระบบเนี่ยมีการดำเนินการที่ล่าช้า ท่านนายกจึงได้มีการกำชับทางปภ.ให้ได้มีการเร่งแก้ไขปรับปรุงระบบนะครับเร่งรัดการจ่ายเงินเยียวยาให้กับประชาชนได้เร็วที่สุดนะครับ เรื่องที่3นะครับก็คือ เรื่องโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ นะครับซึ่งโครงการการลงทะเบียนนะครับแล้วก็การตรวจสอบสิทธิ์สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่คาดว่าจะมีขึ้นในต้นเดือนมกราคม ปี 2569 ที่จะถึงนี้ นะครับท่านนายกก็ยังได้ให้ข้อห่วงใยในเรื่องของหลักเกณฑ์เนื่องจากได้รับการร้องเรียนมาจากประชาชนจำนวนมากว่าหลักเกณฑ์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยมีอยู่2เกณฑ์ก็คือเกณฑ์รายได้กับเกณฑ์ทรัพย์สิน ในบางบุคคลนะครับที่เกณฑ์รายได้เนี่ยไม่ผ่านเกณฑ์ไม่เข้าเกณฑ์ก็คือมีไม่เกิน 100,000 บาท แต่ปรากฏทราบภายหลังว่ามีทรัพย์สินที่ มีมูลค่ามาก นะครับจึงทำให้ในรอบที่ผ่านๆมานั้นหลักเกณฑ์ในการจ่ายเงินให้กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นเนี่ย เป็นไป อย่าง มีข้อคลางแคลงใจของภาคประชาชน ท่านนายกจึงได้ สั่งการนะครับให้กระทรวงการคลังนะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการทบทวน หลักเกณฑ์เหล่านี้ให้ครบถ้วนในทุกมิติ เพื่อให้การสำรวจบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เนี่ยเป็นไปด้วยความเป็นธรรม นะครับและตอนท้ายท่านนายกก็ยังได้ขอ ความ ร่วมมือจากครม.ทุกท่านหากท่านใดว่างเว้น จากภารกิจก็ขอให้ ได้มีการไปตรวจเยี่ยม ให้กำลังใจพี่น้องที่อพยพอยู่ตามแนวชายแดนด้วยนะครับ นอกจากนั้นครับวันนี้ครับครม.ก็ยังเห็นชอบในเรื่องสำคัญอีกหลายเรื่องครับเรื่องที่1ครับก็คือกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ขอให้ครม.พิจารณาเรื่องมาตรการส่งเสริมการจ้างผลิตดิจิตอลคอนเทนต์ของต่างชาติ เป็นเกณฑ์ของ Cash Rebate โดยนโยบายนี้เนี่ย จะเป็นนโยบายที่ส่งเสริม ให้ ต่างชาติที่มาจ้างคนไทย ผลิตคอนเทนต์ ที่เป็นลักษณะของ แอนิเมชัน ที่เป็น CG เราจะเห็นได้นะครับว่าในอดีตที่ผ่านมามีคนไทยจำนวนมากที่ไปมีส่วนในการผลิตภาพยนตร์ไปมีส่วนในการช่วย สร้างอุตสาหกรรมเกมจำนวนมากนะครับทางกระทรวงวัฒนธรรมจึงมีแนวทางนะครับว่า สำหรับเอกชนต่างชาติที่มาจ้างให้คนไทย ผลิตสื่อต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น CG Visual Effect นะครับงานหลังการผลิต Post Production สำหรับภาพยนตร์ซีรีส์โฆษณางานแสดง Visual Production งาน Animation คอมพิวเตอร์กราฟิก VR AR MR XR และ Metaverse งาน Animation ในเกม รวมถึงตัวละครและคอมพิวเตอร์กราฟิกสำหรับงานด้าน digital content นะครับสามารถที่จะขอรับ Cash Rebate ได้ โดยมีเงื่อนไขนะครับว่าบริษัทต่างชาติที่จะมาจ้างคนไทยเนี่ย ต้องมีสัญญาจ้างมูลค่า 5 ล้านบาทขึ้นไป โดยผู้ที่เป็นคนขอยื่นรับแบบในการทำ Cash Rebate เนี่ยต้องเป็นบริษัทไทยที่เป็นคู่สัญญากับบริษัทต่างชาติ 1 บริษัทสามารถทำได้มากกว่า 1 สัญญา โดยกรอบในการสนับสนุนเรื่องสิทธิประโยชน์ Cash Rebate สำหรับบริษัทที่มาจ้างคนไทยในการผลิต คอนเทนต์เหล่านี้นะครับอยู่ที่ 20% นะครับ เรื่องต่อไปนะครับ เป็นเรื่องของมาตรการ ประเมินผลการปฏิบัติราชการส่วนราชการ และจังหวัดประจำปีงบประมาณ 2569 และ 70 นะครับ วันนี้ครม.ได้เห็นชอบนะครับกรอบแนวทางในการประเมินผลการปฏิบัติของส่วนราชการและจังหวัด ประจำปีงบประมาณ 2569 ถึง 2570 นะครับซึ่งประเด็นสำคัญก็คือแจ้งให้ทราบถึงจุดเน้น ว่ารัฐบาลในยุคนี้ให้ความสำคัญกับองค์ประกอบใดบ้างโดยองค์ประกอบเนี่ยแบ่งออกเป็น2อย่าง2องค์ประกอบนะครับองค์ประกอบสำหรับ ส่วนราชการนะครับจะมีอยู่ตัวชี้วัดนะครับที่สำคัญนะครับก็จะมี7ประเด็น นะครับเรื่องของการบริหารจัดการและอนุรักษ์ฟื้นฟูน้ำทั้งระบบ การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ รายได้การเพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยว การลดปริมาณฝุ่นละออง PM 2.5 การแก้ปัญหายาเสพติด การพัฒนาในเรื่องของการศึกษา และ ประเมินจากรายได้ของวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมดูว่ามีการเติบโตอย่างไร ในส่วนจังหวัดนะครับก็จะมีการประเมินจากการขับเคลื่อนการบูรณาการร่วมกัน เช่นเดียวกันกับส่วนราชการอื่นนะครับ ตัวชี้วัดการขับเคลื่อนในระดับพื้นที่นะครับโดยน้ำหนักขององค์ประกอบของส่วนราชการที่จะมีการประเมินนะครับประเมินตามประสิทธิภาพการดำเนินงานคิดเป็นร้อยละ 70นะครับและประเมินศักยภาพในการดำเนินงาน คิดเป็นร้อยละ 30นะครับ ซึ่งครม.เห็นชอบในเรื่องนี้ นะครับมาตรการต่อไปครับกระทรวงการคลัง ขอมติครม.นะครับ ให้เห็นชอบให้พิจารณา ในเรื่องของโครงการเมืองคาร์บอนต่ำนะครับโดยกระทรวงการคลังเนี่ยขอมติครม.เพื่อที่จะไปส่งเสริมให้ Exim Bank สามารถไปกู้เงินแล้วนำเงินเนี่ย มาปล่อย กู้นะครับให้กับ ภาคเอกชนซึ่งเป็นบริษัทเกี่ยวกับการจัดการด้านพลังงาน แล้วก็ผู้รับเหมา เพื่อไปดำเนินการในกิจการของตนเอง ในเรื่องของการลดพลังงานเช่น การใช้โซลาร์เซลล์การเปลี่ยนถนนให้เป็น LED นะครับโดยพื้นที่ที่จะเป็นพื้นที่ทดลองในระยะแรกนะครับก็จะมีอยู่2ส่วน นะครับก็คือการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และกรุงเทพมหานคร ซึ่งนโยบายนี้นะครับคาดว่าจะช่วยลด ปรากฏการณ์เรือนกระจกลงได้นะครับและตั้งเป้าขยายในเรื่องของคาร์บอนเครดิตนะครับ1ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์นะครับที่จะสามารถนำไปขายได้ในปีแรกนะครับและก็จะมีมาตรการในการมุ่งส่งเสริมให้มีตลาดซื้อขายคาร์บอนเครดิตที่ได้มาตรฐานโลก ในปี 2569 คาดว่าหลังจากมีการขับเคลื่อน นโยบายนี้แล้วนะครับ จะสามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสะสม ที่เปลี่ยนเป็นคาร์บอนเครดิตได้ 2.3 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์ สร้างรายได้จากการขายคาร์บอนเครดิตได้ 34.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นะครับ นโยบายต่อไปครับ ก็คือทางกระทรวงมหาดไทยครับ ได้ขอ หลักการขอครม.เห็นชอบในหลักการในเรื่องการจ่าย เงินเยียวยาให้กับผู้ประสบปัญหาอุทกภัย ใน 9 จังหวัดชายแดนภาคใต้รอบที่แล้วเราได้เห็นนะครับว่า มีการจ่ายเงินบรรเทานะครับค่าไปค่าปลงศพ ให้กับ ผู้ที่เสียชีวิตในจังหวัดสงขลานะครับ2 ล้านบาทนะครับในรอบนี้กระทรวงมหาดไทยขอมติครม.เพิ่มอีก8จังหวัดครับ ได้แก่จังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุง จังหวัดปัตตานีจังหวัดยะลาจังหวัด นราธิวาส จังหวัดสตูลและจังหวัดตรัง นะครับโดยแหล่งเงินที่ใช้นะครับก็จะได้มาจาก2แหล่งนะครับ1ล้านบาทแรก มาจากกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรี อีก1ล้านบาทหลังนะครับมาจากงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2569 ซึ่งเป็นงบกลาง นะครับ ซึ่งทั้ง2รายการนี้ก็จะรวมได้2ล้านบาทหลักเกณฑ์ในการช่วยเหลือเยียวยาเหมือนกันกับที่จังหวัดสงขลานะครับโดยการจ่ายเงินเยียวยานั้นทางจังหวัดจะตั้งเป็นคณะกรรมการพิจารณาจ่ายเงินค่าโปลงศพซึ่งประกอบด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และในโอกาสนี้นะครับทาง กระทรวงมหาดไทยนะครับยัง ขอรับนะครับการสนับสนุนงบประมาณ ในการดำเนินการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย จากงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2569 หรืองบกลาง นะครับ เป็นจำนวนเงิน164ล้านบาท นะครับเป็นจำนวนเงิน164ล้านบาทอันนี้เฉพาะในส่วนของงบกลางนะครับเดี๋ยวท่านจะเข้าใจว่า164ล้านบาทเนี่ยเป็นเงินทั้งหมดไม่ใช่นะครับ164ล้านบาทเนี่ยเป็นงบกลาง นั่นหมายความว่าทางส่วนของกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยก็จะต้องเตรียมเงินไว้อีก164ล้านเช่นกัน นะครับเหมือนคราวที่แล้วที่ครม.อนุมัติไปแล้ว110ล้าน บางท่านก็ไปเข้าใจผิดว่า110ล้านเนี่ยเป็นเงินสำหรับ55คนไม่ใช่นะครับเพราะว่า110ล้านเป็นงบกลางส่วนกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยก็จะต้องสมทบอีก110ล้านอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งครม.ก็เห็นชอบนะครับ เรื่องต่อไปครับก็คือเรื่องที่กระทรวงมหาดไทย ขอรับการสนับสนุนงบรายจ่ายประจำปี 2569 งบกลางรายการสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินและจำเป็นเพิ่มเติมสำหรับอุทกภัยอันนี้สำหรับทั้งประเทศ นะครับซึ่งหลักเกณฑ์นะครับท่านได้ทราบแล้วว่าครม.ท่านนายกอนุทินนั้นได้ปรับหลักเกณฑ์และก็อนุมัติไปหลายครั้งนะครับเริ่มต้นจากหลักเกณฑ์ที่เมื่อประสบปัญหาอุทกภัยแล้วเนี่ยอุดหนุนทุกหลังคาเรือน 9,000 บาท หลังจากนั้นก็มีแบบเป็นขั้นบันไดคือเกิน30วันได้ 5,000 เกิน60วันได้ 10,000 เกิน90วันได้ 15,000 เกิน120วันได้ 20,000 เพิ่มเติม นะครับนอกจากนั้นนะครับในคราวนี้เนี่ยมีการพิจารณาแล้วนะครับทางกระทรวงมหาดไทยได้รายงานผลว่า บัดนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการดำเนินการเบิกจ่ายให้กับพี่น้องทั้งหมด 1,526,274 ครัวเรือน เป็นเงิน 12,192 ล้าน 475,100 บาท นะครับ ในขณะเดียวกัน บัดนี้นะครับได้ทราบว่ามีสถานการณ์ที่ ลุกลามบานปลายมีพื้นที่หลายพื้นที่ที่จำเป็นจะต้องจ่ายเงินอุดหนุนเพิ่มขึ้น ในการนี้กระทรวงมหาดไทยจึงได้มาขอรับสนับสนุน งบกลางเพิ่มเติมนะครับอีก 14,005,769,100 บาท นะครับซึ่งครม.เห็นชอบนะครับและในโอกาสเดียวกันนี้นะครับก็ขอปรับหลักเกณฑ์ ในการพิจารณาอุดหนุนสำหรับผู้ประสบปัญหาอุทกภัยด้วยจากเดิมนะครับ ที่มีบอกว่าต้องได้รับการรับรองว่าเป็นผู้ ประสบภัยตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดจากผู้นำชุมชนหรือผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันคนใดคนหนึ่งเป็นผู้รับรอง กรณีที่ผู้ประสบภัยรายใด ไม่รับรองให้ทำการประชาคมเพื่อเป็นการ รับรองทดแทนนะครับ ขอเปลี่ยนข้อความจากตรงนี้นะครับเป็นต้องได้รับการรับรองว่าเป็นผู้ประสบภัยตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดจากผู้นำชุมชนหรือผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันคนใดคนหนึ่งเป็นผู้รับรองตัดคำว่าการทำประชาคมออกนะครับเนื่องจากว่าในรอบที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่าการทำประชาคมในพื้นที่ที่ประกาศเป็นภัยพิบัติแล้วเนี่ยมีความยุ่งยากต่อพี่น้องประชาชนซึ่งครม.ก็เห็นชอบในประเด็นเหล่านี้ครับครับวันนี้ก็จะเห็นได้ว่ามติครม.นะครับให้ความสำคัญในหลายมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือเยียวยาต่อหลายๆสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อุทกภัย หรือสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานอกจากนั้นแล้วก็ยังมีมาตรการในเรื่องของการส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ในเรื่องของการส่งเสริมภาคอุตสาหกรรม มีมาตรการในเรื่องเกี่ยวกับการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นนโยบายที่สำคัญซึ่งจะนำมาซึ่งการพัฒนาประเทศในระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวนะครับไม่ทราบมีคำถามไหมครับ มาตรการฟื้นฟูหาดใหญ่ใน วันนี้มีการพูดถึงนะครับวันนี้มีการพูดถึงในเรื่องของในระยะถัดไปนะครับจะ มีมาตรการอย่างไรนะครับอย่างเช่นนโยบายเกี่ยวกับการส่งเสริมการท่องเที่ยวของหาดใหญ่นะครับมาตรการที่จะช่วย SME ที่ได้นำเข้าที่ประชุมเศรษฐกิจในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคาดว่าจะนำเสนอครม.ได้ในสัปดาห์หน้าครับ ยังไม่ได้เข้าครับเนื่องจากว่ารายละเอียดเนี่ยมาตรการการออมเนี่ยมีค่อนข้างมากได้ผ่านที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจไปแล้วเมื่อวานนะครับคาดว่าจะได้เข้าสัปดาห์หน้าเช่นเดียวกันครับ เช่นเดียวกันกับนโยบายที่ท่านอาจจะให้ความสนใจอย่างเช่นคนละครึ่ง plus เฟส2นะครับก็คาดว่าน่าจะสามารถนำเสนอเข้าครม.ได้ในสัปดาห์หน้าครับ เป็นข้อสั่งการครับเป็นข้อสั่งการก่อนวาระการประชุมนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเป็นแนวทางที่จะมีการทบทวนสิทธิ์บัตรผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นะครับเนื่องจากว่าไม่มีการทบทวนสิทธิ์มาเป็นระยะเวลา3ปีแล้วครับ ประเด็นวันนี้สำหรับมาตรา 28 สำหรับวินัยการเงินการคลังก็คือการเน้นย้ำในเรื่องของการใช้เงินของภาครัฐในการที่จะขอรับเงินสนับสนุนในกรณีที่เป็นงบกลางนะครับว่าต้องไม่มีความซ้ำซ้อนกับภาระหน้าที่นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็เป็นการทำความเข้าใจครับว่านโยบายในบางลักษณะเนี่ยไม่สามารถดำเนินการได้แล้วอย่างเช่น การไปอุดหนุนนะครับค่าพืชผลทางการเกษตรโดยตรงอย่างนี้เป็นต้นครับ ทำไม่ได้แล้วครับอันนี้ทำไม่ได้มาตั้งแต่เนื่องจากขัดหลักของ WTO ด้วยนะครับซึ่งรัฐเนี่ยไม่สามารถไปแทรกแซงราคาได้นะครับและในการอุดหนุนเนี่ยไม่สามารถช่วยเกษตรกรได้โดยตรงอย่างเช่นไปประกันราคาข้าวไปรับจำนำข้าวเนี่ยไม่สามารถทำได้แล้วเนื่องจากกรอบเพดานหนี้เนี่ยมีอยู่ 32% ตอนนี้เราเหลือรวมอยู่ประมาณ 3% เท่านั้นเองครับ เป็นเก็บก็เฟสเก็บตกกับเฟส2นี่คือเฟสเดียวกันครับ โอเคนะครับครบถ้วนนะครับท้ายที่สุดนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับและรัฐบาลนะครับขอเป็นกำลังใจ ให้กับพี่น้องผู้ประสบภัยอุทกภัยทุกท่านนะครับพี่น้องที่ประสบปัญหาข้อพิพาทระหว่างไทยกัมพูชาที่อยู่ในระหว่างอพยพและก็ขอให้กำลังใจทหารผู้กล้าพร้อมทั้งครอบครัวทุกท่านนะครับในการปฏิบัติภารกิจปกป้องอธิปไตยให้กับประเทศไทยเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ